โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใส่องค์ประกอบให้รูปพระราชินีอุ้มฟ้าเทพกันครับ โนว่าไม่สวยกล่าวขอโทษนะครับโอเคครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องเอียงต้องมุมต้องยังไงนี่ โอเคโนว่าไม่สวยกล่าวขอโทษครับ ขอให้องค์ฟ้าเทพองค์พระราชินีคุ้มครองทุกคนนะครับไปแล้วโอ้โหนั่งจนเหน็บกินอยู่บางแขกครับผมเก็บแล้ว เขาบอกอยู่บางแขก เดี๋ยวของฟ้าเทพพระราชินีคุ้มครองครับองค์พระนารายณ์คุ้มครองครับมีงานปั้นนะครับอยู่ในกล่องจิวเวลรี่นะครับ เดี๋ยวผม หรือพรุ่งนี้ออกแบบดีแล้วก็ โอเคครับเสาร์อาทิตย์คงมีงานใหม่ออกมาครับ ขอให้องค์พระเทพพระราชินีคุ้มครองครับไปแล้ว กดอ่านอีกโอเคครับผมอยู่ปางแขกนะมางานวังนารายณ์ลพบุรีแล้ว มีองค์นารายณ์ทรงคชศาสตร์คชสิงห์นะครับยังไงมาดูภาพนะครับ มีเจ้าพ่อสามการนะครับมีพระพรหมมีเท้ายมบาล แล้วก็มีลิงนะครับ แล้วก็มี พระนารายณ์ทรงหงส์นะครับชอบภาพไหนมาบูชาได้ครับแล้วก็มีเนี่ยครับที่ผมปั้นมา องค์นารายณ์ฐานกนกครับสวยเลย กนกสามตัวชอบไหมเอ่ย ฐานกนก แล้วก็ที่ปั้นมาใหม่องค์นารายณ์พญานาค มีองค์นารายณ์พญานาคสีขาวกับสีทองนะเลือกดูนะครับองค์นารายณ์ฐานกนกมี5องค์นะครับแล้วก็องค์นารายณ์ฐานเฉยๆไม่มีกนกอะไรเลย5องค์เหมือนกันเลือกดูนะนอกนั้นเป็นพวงกุญแจลพบุรีบ้านเราแล้วก็เป็นราหูมงคลนะครับ ราคาเท่ากับ Lazada Shopee นะครับแล้วก็มีแหวนองค์นารายณ์มีพญานาคองค์เล็กนะครับ ที่ลดได้จะมีองค์99คือองค์นารายณ์แล้วก็จี้ห้อยคอองค์นารายณ์199นะครับโอเคมาลุยงานกันดีกว่า วันนี้วันฟ้าเทพ รู้แล้วทำไมแม่ผมให้ใส่สีม่วงเพราะว่าวันนี้วันฟ้าเทพต้องใส่สีม่วงผมเข้าใจแล้ว โอเคเดี๋ยวมาวาดฟ้าเทพกันดีกว่าผมไม่ได้วาด portrait นานเลย อยู่ปางแขกนะครับผมเป็นชาวนาต้องอยู่นอกวังนะ ปางแขกใครอยากบูชารูปผมอยู่ปางแขกนะครับ มาดูรูปฟ้าเทพกันดีกว่า นี่องค์นารายณ์องค์เล็กด้วยนะครับชอบรูปไหนบูชาไปได้นะครับวาดรูปแล้วครับเดี๋ยวมาดูองค์ฟ้าเทพกันนะครับวันนี้วันที่15กุมภาพันธ์วันฟ้าเทพนะครับ กดอัดอีกแล้ว <laughs> ลืมกดอัดนะพี่ชาย ตอนนี้ผมวาดได้จมูกกับปากองค์พระราชินีแล้วครับผมวาดองค์พระราชินีอุ้มฟ้าเทพครับ พี่ชายเสื้อผ้าพี่สาวเสื้อผ้าพี่สน ดูแลผมอย่างดีเลยครับตรงปางแขกครับแล้วก็ของกินเสื้อผ้าชุดไทยเต็มไปหมดเลยนะครับปางแขกครับ โอเคมาดูงานกัน องค์พระราชินีอุ้มฟ้าเทพขอให้องค์พระราชินีฟ้าเทพคุ้มครองทุกคนนะครับ ดูงานศิลปะผมได้ขอบูชาไปได้นะครับ อยู่บางแขกครับ มีงานปั้นอยู่ในกล่องจิวเวลรี่แล้วองค์ 99 นะครับ ที่ผมปั้นมา ทั้งวันทั้งคืนถึงแก <laughs> ตื่นมาก็ทำงานเลย โอเคครับสู้ตายครับ ขอให้องค์พระราชินีองค์ฟ้าเทพคุ้มครองครับวาดต่อแล้ว ลืมถ่ายหน้าตัวเอง เหมือนไหมนี่อ้ายสู้ตายครับ องค์ฟ้าเทพองค์พระราชินีพระราชินีอุ้มฟ้าเทพครับจะเหมือนไหมนี่ ที่ผมวาดองค์พระราชินีอุ้มฟ้าเทพ เพราะว่าหลายปีโอกาสอ๋อเจอแต่ในเฟซหล่อเหลือเกิน ตอนนี้เป็นนักธุรกิจไหนแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเว็บวาดรูปเหมือนกันทำอะไรอ่ะ
<laughs> แล้วก็ โอเคอ๋อพี่โนตวาดองค์ฟ้าเทพอุ้มไอองค์พระราชินีอุ้มฟ้าเทพครับ เพราะเคยวาดองค์รเก้าอุ้มฟ้าชายมีคนบูชาไปถวายในวังนะครับ ก็เลยเผื่อฟกอีกครับ
สบายดี
<laughs> สวัสดีครับ
ผมไม่ลงงานกับผมก็ได้เว็บผมอ่ะเขียนเรื่อยๆทักมาได้
โอเคครับ พี่โนตก็เพี้ยนไปโอเคครับอยู่โนตทักไป ก็เห็นการเข้ามาดูในเฟซเก่าพี่โน้ตอยู่แต่เฟซนะพี่โน้ตเข้าไปพี่โน้ตกดอะไรไม่ได้เลยพี่โน้ตก็เลยเปลี่ยนไป
แต่ว่าโดนแฮ็กเลยลืมรหัสลืมอะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อเดินโดนแฮ็กเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคครับ
ไปไม่ได้อาจจะโดนแฮ็กหรือลืมรหัสผ่านอะไรเงี้ย
โอเคครับ
เดี๋ยวเดินแรกแล้วพี่
โอเคพี่โน้ตอยู่ตรงนี้การนะมีองค์รอเก้า ไอองค์พระนารายณ์ปั้นเองปั้นด้วยทีดี
ใช้เครื่องปริ้นเอา
ครับผมปั้นดินแล้วก็ใช้เครื่องสแกนเข้าไปในคอม
อ๋อปั้นเป็นดินก่อน
ครับผมแล้วก็สแกนเข้าไปในคอมแล้วไปปั้นแก้ในคอมให้คมขึ้นนะ มีหลายแบบมากครับพี่โน้ตปั้นนะ องค์เล็ก99ต่อได้โอ้โหขายกันเองฮะขายของเก่งฮะโอเคครับพี่โน้ตอยู่นี่ครับ
เดินแรกกับพี่
โอเคครับ น้องชายออกแบบศิลปะราชภัฏ โอเคครับว่าต่อก็ ลูกศิษย์ก็ไปแข่งอะไรมาแล้วก็มา เตรียมตัวสอนเนี่ยต้องไปเตรียมตัวสอนอีกโอเคครับถ้าเกิดยังไง ก็เคยวาดองค์รอเก้าอุ้มฟ้าชายตอนไฟยาวอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคนบูชาเขาบอกว่าเอาไปถวายในวังแล้ว ก็ <laughs> โอเคครับเจอภาพนี้วาดองค์ ก็ได้แบบ ถ้าเกิดเอารูปนั้นกับรูปนี้มาคู่กันจะได้แบบว่า แบบเป็นรูปคู่กันอะไรครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปองค์รอเก้าอุ้มฟ้าชายฝั่งนี้ก็เป็นองค์ พระราชินีอุ้มฟ้าเทพอะโอเคครับสู้ต่อแล้วจะวาดเหมือนไหมนี่ สู้ตายครับ อยู่ปางแขกนะครับไงมาดูงานนะมาบูชางานได้นะครับคุยกันได้ครับงานปั้นอยู่ในกล่องจิวเวลรี่สีเขียวนะครับอยู่ปางแขกครับ เลือกอะไรกัน ตอนนี้จะวาดเหมือนไหมนี่พระราชินีอุ้มฟ้าเทพครับวันนี้วันสำคัญนะครับใส่เสื้อม่วง เพราะวันนี้วันสำคัญนั้น เคารพองค์ฟ้าเทพก็ใส่เสื้อม่วงครับ ขอบคุณหลายคนที่มาดูงานปั้นงานวาดนะครับอยู่ปางแขกนะครับ แต่องค์พระราชินีอุ้มฟ้าเทพครับสู้ตายครับกำลังปรับงานอยู่แก้งานอยู่ครับ นี่ครับ ยังไงบูชางานได้ครับคุยกันนะครับ ผมกลับมาปรับอีกแล้วกันนะครับ ไม่ไหวตาไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมใส่รวมๆไปก่อนละครับองค์พระราชินีครับ แล้วกลับมาเก็บอีกครับแล้วว่าไม่สวยกลับขอโทษทุกคนนะครับ นี่ครับคิ้วก็ลืมใส่ <laughs> เคยวาดรูปลูกค้าโพสเทจ ส่งลูกค้าแล้ว พอส่งลูกค้าเอ้ยทำไมแปลกๆลืมใส่คิ้วไปข้างหนึ่ง แม่ง มัวแต่แจ้งจุดอื่นอะไรเงี้ย โอเคครับ เก็บรวมๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดีสุดขอให้องค์พระราชินีองค์ปาเทพคุ้มครองทุกคนนะครับ ไงบูชาองค์นารายณ์องค์เจ้าพ่อสรรพการองค์นารายณ์แล้วก็งานปั้นองค์นารายณ์นะครับมีป้ายเขียนว่ารับสอนรับงานศิลปะนะครับจดเบอร์ไว้นะครับ อยู่ปางแขกครับ มีร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าเต็มเลยนะครับ ของกินร้านเสื้อผ้าร้านแต่งชุดไทยนะครับอยู่ปางแขกครับ มาถ่ายรูปกันได้ครับขอให้องค์พระราชินีคุ้มครองครับ คืนนี้เก็บทั้งคืน องค์พระราชินีสู้ขาดใจครับมา และนอนวาดไม่เหมือนนกกาขอโทษยังสูงทุกคนยังสูงครับแต่องค์พระราชินีอุ้มฟ้าเทพครับสู้ขาดใจครับจะเหมือนไหมนี่ อยู่ปางแขกครับใครอยากบูชาองค์พระนารายณ์องค์เจ้าพ่อสำคัญองค์พระนารายณ์แล้วก็งานปั้นองค์พระนารายณ์อยู่ปางแขกนะครับ สู้ตายครับจะเหมือนไหมนี่ สู้ขาดใจครับ วาดองค์พระราชินีท่านไม่สวยกล่าวขอโทษครับ สวัสดีครับพี่ชายเรียกใช้ด้วยครับ วันหลังพาเข้าเซเลบด้วยครับพี่ชาย โอเคครับขอให้องค์พระราชินีคุ้มครองครับ พี่เจ้าของร้านเซเลบครับ พี่ชายเจ้าของร้านเซเลบครับ พี่บอลพี่โอ โอ้น่ารักจังเลยเด็กๆโอเคครับเก็บงานต่อครับเดี๋ยวองค์พระราชินีครับ คุณเก้งครับคนไหนลูกโอ้ลูกชายหน้าเหมือนเก้งเลยคุณแม่ด้วย เพื่อนสมัยเรียนพระนารายณ์ครับมาจากอยุธยาครับ พี่เด็กครับตัวมันเริ่มเพิ่มเลย
โอ้โหโน้ตแล้วโน้ตไม่เปลี่ยน
เด็กเรียนพิเศษมาหา เดี๋ยวเรื่องสีกันนะเด็กๆ แก้เปื้อนแล้วครับ แก้เปื้อนแล้วติดคุณแม่ไปด้วย โอเคครับวันอาทิตย์เจอกันนะครับ ดูรูปแล้วอ่านหนังสือครบ100 เล่มเลยนะคืนนี้ อ้าว100 เล่มเลยเด็กๆตีมือ100 เล่มเลย100 เล่มเลยคืนนี้
หนูมีเล่มเดียว
<laughs> คุณแม่เป็นพยานแล้วนะเด็กๆโอเคครับ นี้ผมจะทำผมองค์พระราชินีแล้วครับแล้วว่าไม่สวยกราบขอโทษทุกคนอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวโน้ตวาดผมองค์พระราชินีเสร็จแล้วโน้ตก็จะวาดองค์ฟ้าเทพตอนวัยเยาว์นะครับ โน้ตวาดไม่สวยกราบขอโทษทุกคนอย่างสูงนะครับ แต่วันสำคัญของฟ้าเทพครับ มีองค์นารายณ์นะครับ มีองค์เจ้าพ่อสมการมีงานปั้นองค์เจ้าพ่อสมการนะครับ องค์99นะครับไงมาดูนะครับ ผมอยู่หน้าปางแขกนะครับ โน้ตเป็นชาวนาครับ อยู่ไกลตัววังเลยครับ ไงมีของขายเต็มเลยนะครับ เสื้อผ้าวัยรุ่นชุดไทยร้านแต่งชุดไทยเต็มเลยแล้วตรงปางแขกนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับ เนี่ยชุดไทยเต็มไปหมดเลย ของขายเต็มเลยนะครับ ของกินเต็มเลยครับ โอเคครับ ผมทำผมให้องค์พระราชินีก่อนครับโน้ตว่าไม่สวยกล่าวขอโทษทุกคนหนึ่งสูงนะครับ สู้ตายครับ โอ้ยน้องก็ง่วงนอนเพลีย <laughs> นอนดึกนอนเดิน แต่ก็มันดีครับ ทำด้วยความศรัทธาครับ ผมก็รับปริญญาป.ตรีเพาะช่างกับองค์ฟ้าเทพครับ กราบขอโทษองค์ฟ้าเทพครับท่านว่าไม่สวยครับ แคปสู้ตายครับว่าต่อแล้ว ญาติโตเป็นสาวแล้วมากับลุงอีทใช่ไหมเป็นลุงเลยใช่ไหม นายอีทนายอีท โอ้ลูกอีทน่ารักจังเลย อายาย่าตีมือหน่อย ไงนะกระดาษตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนนะคุณน้องคิดถึง สวัสดีครับ โอ้น่ารักจังเลยเด็กๆโอ้ โอเคไว้ยังไงคุณแม่ถ่ายรูปให้ตัวเล็กไปดูเป็นของขวัญได้นะครับ มีองค์อะไรองค์เล็กนะครับ99 บาทต่อได้นะครับขายของเก่งครับ เห็นรูปแล้วอ่านหนังสือครบ100 เล่มเลยนะคะแต่ยากกันแล้วนะ น่ารักจังเลย คุณพ่อของมากครับที่มาครับ อยู่ปางแขกนะครับ ตอนนี้โน้ตจะวาดองค์ฟ้าเทพแล้วครับ เดี๋ยวเก็บเงา ช่วงนี้นะ ให้หนักขึ้นนะ ท่าน เนี่ยตรงนี้ต้องเข้าไปอีกเพราะเป็นเงาตบเข้าไปอีก โอเคครับ จะเริ่มเก็บองค์ฟ้าเทพแล้วครับ โน้ตว่าไม่สวยครับขอโทษทุกคนอย่างสูงนะครับ ขอให้องค์พระราชินีขอให้องค์ฟ้าเทพคุ้มครองทุกคนนะครับ โอเคครับ แต่องค์พระราชินีอุ้มฟ้าเทพครับวันนี้วันสำคัญของท่านครับวันสำคัญของฟ้าเทพครับใส่สีม่วง โอเคครับอยู่ปางแขกนะครับอยากบูชาองค์นารายณ์มาดูรูปนะครับภาพอยู่ที่ 1,500 นะครับต่อได้หรือว่าให้เพิ่มได้ครับ แล้วก็มีงานปั้นองค์นารายณ์นั้นในกล่องจิวเวลรี่นะครับโอเคขอองค์พระเทพคุ้มครองครับ ยังไงครับผมยังไงมีองค์นารายณ์ในกล่องจิวเวลรี่นะครับคุณนาครับ
แม่เป็นไง
แม่อยู่บ้านอยู่สวนอาหารเกาหลีครับ
ไม่ชวนไปเที่ยว
ครับผม เอาเพื่อนคุณแม่ครับ โอ้น่ารักจังเลยยังไงมีงานปั้นด้วยนะครับองค์นารายณ์ให้เด็กๆดูได้ครับ องค์99ครับหรือไม่ซื้อก็จับขึ้นมาดูได้ครับหรือถ่ายรูปให้เด็กๆดูได้ครับ จับได้เลยครับไม่เป็นไรครับ ไม่ห่วงห้ามครับคุณแม่ครับถ่ายรูปแล้วก็จับขึ้นมาดูได้ครับ อยู่ปางแขกนะครับ เด็กๆน่ารักมากเลยโอเคครับสู้ต่อครับ เดี๋ยววาดองค์ฟ้าเทพครับใส่เงาตรงนี้หน่อยแล้วก็ใส่แล้วก็วาดองค์ฟ้าเทพเลยครับแล้ววาดองค์พระราชินีไม่สวยเก่าขอโทษครับวาดต่อแล้วอยู่ปางแขกครับ เริ่มวาด องค์ฟ้าเทพแล้วครับแล้ววาดไม่สวยกล่าวขอโทษทุกคนอย่างสูงครับเริ่มวาดองค์ฟ้าเทพแล้ว <laughs> ปากจิ้มลิ้มเลยครับยังไงมีองค์พระนารายณ์นะครับมาขอบูชาได้อยู่ 1,500 นะครับมีองค์เจ้าพ่อสัพพการอยู่ 1,500 นะครับมีองค์พระนารายณ์ทรงหงส์กลางปีกอยู่ 1,500 นะครับ องค์พระนารายณ์องค์เล็กองค์ละ99ต่อได้นะครับทุกรูปต่อได้หรือให้เพิ่มก็ได้ครับทุกงานทุกชิ้นเลยนะครับโอเคครับมาสู้ตายครับทำใบหน้าองค์ฟ้าเทพเสร็จจะได้ไป ชุดเครื่องทรงชุดท่านกันนะครับขอองค์พระราชินีองค์ฟ้าเทพคุ้มครองทุกคนนะครับวันนี้วันสำคัญขององค์ฟ้าเทพครับ อยู่ปางแขกครับ <laughs> น้องใส่เสื้อม่วงแล้วแม่ซื้อให้ครับ โอเคครับวาดต่อแล้ว นี่หนักใจผมจะวาดองค์ฟ้าเทพเหมือนไหมนี่โอ้เลยแล้วผมท่านจิ้มลิ้มมากเลย แล้วผมเหมือนวาดอ้วนไปผมต้องปรับแล้วเนี่ย ผมจะได้เอาความจิ้มลิ้มไหมเนี่ยโอ้ยตู้ตายครับกี่ทุ่มเนี่ยวันนี้ไม่เสร็จแน่เลย อยู่ปางแขกนะครับใครอยากบูชารูปอยู่ปางแขกนะครับ มีงานจิวเวลรี่งานปั้นอยู่ในกล่องจิวเวลรี่นะครับ <laughs> โอเคครับสู้ตายครับเดี๋ยวปรับเค้าโครงท่านก่อนครับแต่ได้ความเป็นเด็กและความจิ้มลิ้มนะแต่ ท่านจิ้มลิ้มกว่าในรูปครับ สู้ตายครับ อยู่ปางแขกครับ สู้ตายครับคืนนี้ทั้งคืนนะผมอะ ไม่เหมือนให้มันรู้ไป สู้ตายครับ ว่าท่านไม่เหมือนไม่สวยกับขอโทษครับกำลังปรับอยู่ครับ น่าจะเอาตรงนี้เข้าไปอีกครับ โอเคปรับอยู่ครับ ก็ปรับองค์ฟ้าเทพอยู่ครับ โอ้ยผมรู้สึกว่าผมต้องยืดอีก หน้าท่านยาวผมเป็นกลมไป โอเคครับขอให้องค์ฟ้าเทพคุ้มครองครับองค์พระราชินีคุ้มครองครับ ขอสู้ตายครับ จะเสร็จไหมนี่คืนนี้สู้ตายครับ อยู่ปางแขกนะครับ วันนี้วันสำคัญขององค์ฟ้าเทพครับ นี่เชอรีโตเป็นสาวแล้ว สองนิ้วหน่อยครับสองนิ้วหน่อยตั้งใจเรียนนะเห็นรูปแล้วอ่านหนังสือครบ100 เล่มเลยนะครับ โอเคคุณแม่ขอบคุณมากครับที่มาไว้มา เดินทางกันปลอดภัยครับ เดี๋ยวมาดูองค์ฟ้าเทพกับพระราชินีนะครับเดินทางกันปลอดภัยครับ อยู่บางแขกครับ สู้ตายครับจะเหมือนไหมนี่ องค์พระราชินีอุ้มฟ้าเทพครับ อยู่ปางแขกครับ ไงมีองค์นารายณ์มีองค์พระการนะครับ ครับผมพี่ชาย ครับถ่ายรูปไปได้เป็นสิริมงคลนะในการมาเที่ยว ขอให้องค์ฟ้าเทพกับองค์พระราชินีคุ้มครองครับพี่ชาย กำลังเสร็จครับ ในงานวังลพบุรีปางแขกครับ
ขายไปเท่าไหร่
1,500ครับต่อได้ครับ อาจจะไม่เสร็จนะครับแต่ก็งานก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันครับขอให้องค์ฟ้าเทพองค์พระราชินีคุ้มครองทุกคนนะครับ เราทำสุดใจแล้วครับ จะเก็บไปให้ดีที่สุดครับอย่าให้โนตรีบเลยครับขอให้องค์ฟ้าเทพพระราชินีคุ้มครองครับอยู่ปางแขกนะครับกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ติดต่อเรื่องเรียนแล้วก็หลายๆคนติดต่อเรื่องงานแล้วก็ หลายๆคน ติดต่อเรื่องวาดรูปหลายๆคนบูชางานปั้นโอ้หลายเรื่องครับขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนที่มาหาครู โอเคครับ อยู่ปางแขกครับ สู้ตายครับองค์ฟ้าเทพครับ องค์ฟ้าเทพพระราชินีคุ้มครองครับ จะถึงความจริงนะครับเหลือองค์เสื้อองค์พระราชินีแล้วก็องค์กระโปรงฟ้าเทพหน่อยครับผ้าคลุม สู้ตายครับผมเสร็จแล้วผมวิ่งหนีกลับบ้านแล้วผมรู้นะแล้วพรุ่งนี้เจอกันครับและสู้ตายครับอาจจะไม่เสร็จก็ได้ผมอย่างนี้ผมไม่ได้ เร็วเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ แก่แล้วครับขอให้องค์ฟ้าเทพ องค์พระราชินีอุ้มฟ้าเทพคุ้มครองทุกคนนะครับ เดี๋ยววันสำคัญของท่านนะครับเดี๋ยวองค์ฟ้าเทพครับ ครับผมอยู่ปางแขกครับ รถเริ่มออกกันแล้ว โอเคครับ ขออีกหน่อยครับ ผมอยากจะจบงานเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใส่องค์ประกอบกันครับ นี่ผมกำลังจะจบงานครับ ผมเหลือเสื้อ องค์พระราชนีแล้วก็เหลือหัวไหล่แค่นี้ผมวิ่งกลับบ้านแล้ว ผมหิวข้าวครับ เอ้ย ได้บูชามีคนซื้อองค์นารายณ์แค่องค์เดียวครับ แล้วก็นอกนั้นได้ติดต่อเรียนพิเศษติดต่อเรื่องงาน ได้ตังค์100 เดียวยังกลับไปกินข้าวบ้านนะแม่ครับ ขอจบงานนี้ผมกลับแล้ววิ่งหนีกลับแล้วขอให้องค์พระราชินีองค์ฟ้าเทพคุ้มครองทุกคนนะครับแต่ว่าสำคัญของท่านครับแต่องค์ฟ้าเทพไว้ยาวครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยองค์ประกอบกันโอเคครับอยู่บางแขกครับ มาดูรูปได้ครับองค์นารายณ์นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บแล้ว สู้ตายครับ <laughs> เดี๋ยวองค์ฟ้าเทพครับ
จบไหมโน้ตกลับมาดูประเทศ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยวันนี้เสร็จแล้วครับ แล้วก็พรุ่งนี้ใส่กรอบพรุ่งนี้ลายกระหนกครับ แต่พี่ร้านเสื้อนะครับ <laughs> บางแขกครับ ร้านเสื้อผ้าร้านชุดไทยเต็มเลยครับ เสื้อผ้าชุดไทยบางแขกครับของกิน โอเคครับ มาจบกันดีกว่าจะได้มีข้าวบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน สู้ตายครับ ตื่นมาผมนั่งขัดงานอะไรขัดเรียบร้อยนะครับ แต่ ผมเบลอเพิ่งตื่นเล่นซะ กระดกหักไปหนึ่งองค์ครับ แล้วก็ขันหักไปหนึ่งองค์ เดี๋ยวซ่อมงานเลยนะ โอเคครับ วันนี้วันที่7มีองค์นารายณ์กนก5 องค์นะครับ อาจจะฉีดโมอีกองค์เหรียญวงกลมนะครับ แต่เมื่อเช้าผมก็นอนคิด วันสุดท้ายผมอาจจะออกแบบใหม่ไม่เหมือนทุกวันนะครับ อาจจะมีลายที่ไม่เหมือนของทุกวันเลย ไงติดตามดูนะคะ จะมี ลายใหม่ องค์นารายณ์ ลายใหม่ วันสุดท้ายนะครับ ติดตามงานได้นะครับ โอเคครับ น้ำไม่อาบ ข้าวไม่กิน หน้าไม่ล้าง ขัดงานเลย โอเคครับเดี๋ยวซอกงานครับกาว พอกาวแห้งติดกันแล้ว ผมก็จะมาเริ่มพ่นสีแล้วครับ จะได้จบงาน อาจจะมีขีดโม วงกลมนะครับ องค์จี้ห้อยคอวงกลมนะครับ เหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว <laughs> ก็เลยต้อง ผลิตขึ้นมาใหม่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูงานครับ ซ่อมงานครับประคันเดี๋ยวประคันหาย <laughs> ตื่นมาน้ำไม่อาบข้าวไม่กินฟันไม่แปรงหน้าไม่ล้างขัดงานเลยครับโอเคครับ ขอจบงานแล้วครับ เดี๋ยวผมเขียนไฟล์ทำที่ห้อยคอเนี่ยเพราะเหลืออยู่องค์เดียวแล้วครับ ที่ห้อยคอโอเคครับวันนี้มี องค์นารายณ์5องค์นะครับ ไม่รู้ว่าที่ห้อยคอจะได้กี่องค์นะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวอาบน้ำเข้าห้องน้ำ ปวดท้องเออนะครับ ตอนนี้อาบน้ำไปขัดงานทำงานเลยเดี๋ยวมาลงสีกันครับ องค์นารายณ์คุ้มครองครับเจอกันเย็นนี้งานวันแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์วันที่7ครับ องค์นารายณ์คุ้มครองทั้งโลกเลยมีความสุขกันทั้งโลกเลยนะครับ กำลังทำงานอยู่แม่เรียกให้มาเฝ้าร้าน <laughs> เฝ้าหน้าร้าน อยู่กับภูเขาธรรมชาติ เห็นไหม <laughs> โอเคครับ อยู่บ้านก็ดีอยู่กับภูเขาธรรมชาตินะ ไม่มีต้นไม้บังจะเห็นองค์พระอยู่บนเขานะ แต่ถ้าเกิดไกลไปหน่อยก็จะเห็นนะไม่เป็นไรต้นไม้เยอะก็ดีอากาศสดชื่น อยู่กับต้นไม้ นี่ครับ เข้าร้านให้แม่ ไปลงสีไปเขียนไฟล์กันต่อ เย็นเจอกันงานบางครับ <laughs> เข้าร้านให้แม่ ขอจบงานการทำสีองค์นารายณ์ครับ 4 เซนนะครับเสร็จแล้วทำสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมีจี้ห้อยคอองค์นารายณ์ พญานาคนะครับจะทำไปอันหนึ่งครับนะครับคอยงานเสร็จผมนอนสักตื่นคงเสร็จ แล้วมาแกะ support ทำสีกัน โอเคตอนนี้ได้ 47% แล้ว ต้องโฟกัสรูป ได้ 47% แล้ว โอเคครับผมพักแล้วครับ ทำสีแล้ว งานหลักเสร็จแล้ว เดี๋ยวใครอยากบูชาที่งานวังนารายณ์ลพบุรีวันที่7นะครับวันนี้วันที่7แล้ว โอเคครับขอองค์นารายณ์พอครับไปแล้ว เดี๋ยวบูชางานวังนารายณ์นะครับผมอยู่ปางแขกนะครับ ผม เหมือนไม่สบายเลย ผมเครื่องจักรเดี๋ยวเครื่องจะเสร็จละ โอ้ย ผมเวียนหัวใช่ไหมรู้สึกไม่สบายอาจจะไม่ได้ไปเย็นเนี้ย โอ้นอนเนี่ยนะครับตาผมจะหลับ โอ้ย มันไม่สบายเลย โอเคครับโอ้เสียงเครื่องจักรวิ่งไงที่เลย ตอนนี้ผมขัดงานองค์พญานาค เสร็จแล้วครับ จี้ห้อยคอครับ เดี๋ยวพ่นสีกันเดี๋ยวงาน5องค์ผมก็มาพ่นทับใหม่อีกทีเพราะผมต้องออกมาดูแสงข้างนอก ถึงเห็นชัดเนี่ยแต่ข้างในไม่เป็นสีส้มแสงในห้อง เรื่องพ่นหลอกตาอย่างเงี้ย ครับเรียบร้อยแล้ว องค์พญานาค6ตนนะ เดี๋ยวพ่นสีทองก็จะเห็นชัดกว่านี้ จี้ห้อยคอครับโอเคครับ โอ้ตื่นมาก็ขัดงานเลย กี่โมงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอีกองค์หนึ่งคงไม่ไหวไม่ทัน โอเคครับให้องค์พญานาคคุ้มครองครับองค์อะไรคุ้มครองครับ โอเคครับถ้าผมไปไหวผมจะไปอ่ะมันไม่สบาย พญานาค6ตน ครับพ่นสีกันดีกว่า ใครอยากบูชา จี้ห้อยคอนารายณ์องค์พญานาค เจอกันเย็นนี้นะครับเดี๋ยวผมขอนอนกันครับ พญานาค เล็กมาก4 เซนนะครับพญานาค ถ้าน้องเก็บไม่ละเอียดกล่าวขอโทษนะครับ เล็กมากตาจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวครับพ่นอันนี้ก็พ่นอีกรอบรอบที่3แล้ว เพราะ พ่นในห้องนี่มองไม่ทั่วสี บางอยู่ผมก็เลยต้องเอาออกมาพ่นข้างนอกห้อง เก็บไม่ละเอียดค่ะขอโทษครับกระหนกด้านบน ลายกระหนกด้านบนฮะ องค์ลายคุ้มครองนะครับไปแล้วเจอกันเย็นนี้งานวางอะไรขอนอนก่อนนะ จะพยายามไปให้ไหว อยู่ในก้อยผม เล็กมาก ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยมองเห็นอะไรตะบุ่มตะปำนะแต่มองด้วยตาเนียนๆเหลือเกิน โอเคครับ ก็ไงมาดูงานนะครับกระหนกสวยเลย กระหนก3ตัว เอาไว้จับ โอเคครับผมนอนแล้วครับ หาอะไรกินก่อนนอน โอ้ยไม่ตายจะหลับไปเลย โอเคครับ <laughs> ให้เห็นที่ทำงาน โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใส่องค์ประกอบให้รูปพระราชินีอุ้มฟ้าเทพกันครับ โนว่าไม่สวยกล่าวขอโทษนะครับ โอเคครับไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ต้องเอียงต้องมุมต้องยังไงนี่ โอเคโนว่าไม่สวยกล่าวขอโทษครับ ขอให้องค์ฟ้าเทพองค์พระราชินีคุ้มครองทุกคนนะครับ ไปแล้วโอ้โหนั่งจนเหน็บกิน อยู่บางแคครับ ผมเก็บแล้ว เขาบอกอยู่บางแค เดี๋ยวองค์ฟ้าเทพพระราชินีคุ้มครองครับ องค์พระนารายณ์คุ้มครองครับ มีงานปั้นนะครับ อยู่ในกล่องจิวเวลรี่นะครับ เดี๋ยวผม หรือพรุ่งนี้ออกแบบดีแล้วก็ โอเคครับเสาร์อาทิตย์คงมีงานใหม่ออกมาครับ ขอให้องค์พระเทพพระราชินีคุ้มครองครับ ไปแล้ว